อัปเดต Patch ใหม่ใน หนึ่ง นาที แก๊งแพลงได้รับ buff พลังโจมตีและค่าต้านทาน อาริได้รับ buff damage ส่วนเกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์รัมมัดได้รับ buff เลือดและ mana ถึกขึ้นแรงขึ้น สมอลเดอร์ ไรส์ เซราฟีน ทวิตเตอร์เฟดได้รับ buff damage อูเดียได้รับการ heal เพิ่มขึ้น อากาลิถูก nerf ที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว แต่ถ้าฮิตสามดาวขึ้นมาแล้วก็จะเก่งขึ้นมากๆเลย แอชได้รับ buff พลังโจมตี ลีซินได้รับ buff ค่าต้านทาน โยเนะได้รับ buff ความเร็วในการโจมตี ไซร่าต้นไม้แถวหลังตีไวขึ้น แรงขึ้น คริสตัลกัมบิด nerf ตัวคูณด่าน สี่ และที่ระดับ เจ็ด nerf ตัวคูณของรางวัล Mighty Mech ห้า mana ของหุ่นลดลง Mighty Mech เจ็ด ลด damage การร่ายครั้งที่ สาม Monster Trainer จากเดิมที่ใน pool มีแชมเปี้ยนอย่างละ สิบแปด ตัว ตอนนี้รวม pool กันแล้วเป็น ห้าสิบสี่ ตัว บางทีอาจจะมีคนทำรัมมัด สาม ดาวมากกว่า สอง คนก็ได้นะ Soul Fighter nerf เลือดที่ขั้น หก และ แปด Star Guardian ซายา nerf โบนัสต่อด่าน Star Guardian Jinx nerf โบนัสความเร็วโจมตี อย่าลืม save เก็บไว้เป็นไอเดียหรือแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะ แล้วเจอกัน